ความเชื่อมโยงถึงกันและกัน ครูส่งภาพและถามนักเรียนว่าพวกเราเห็นครูไหม ทุกคนต่างก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง บางคนก็บอกว่าเห็นครูเป็นเหมือนต้นไม้ ส่วนใหญ่จะตอบว่าเห็นครูเป็นต้นไม้ แล้วก็พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อาศัยเงาของต้นไม้ ครูได้ตอบกับนักเรียนไปว่า ครูเป็นพื้นดิน ครูไม่เหมาะที่จะเป็นต้นไม้ ครูเหมาะที่จะเป็นแผ่นดิน เป็นแผ่นดินที่หนักแน่น เป็นแผ่นดินที่มีสัจจะ เป็นแผ่นดินที่จะถูกเหยียบย่ำ เป็นแผ่นดินที่จะรองรับทุกสรรพสิ่ง เป็นแผ่นดินที่อดได้ในหน้าร้อน เป็นแผ่นดินที่รองรับน้ำฝนได้ในหน้าฝน เป็นแผ่นดินที่อบอุ้มในหน้าหนาว และเป็นแผ่นดินที่เกื้อชีวิตทุกสรรพสิ่ง ครูไม่หวังที่จะเป็นต้นไม้ ขอเป็นพื้นดินใต้เท้าของผู้คน พวกเราจงเป็นต้นไม้ที่เติบโตในป่า เป็นที่พักพิงให้สัตว์เล็กน้อย และวิญญาณทั้งหลาย ต้นไม้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นจึงจะสามารถอยู่ได้บนพื้นดิน และเป็นร่มเงาให้กับสิ่งมีชีวิต ต้นไม้อาศัยพื้นดินเหมือนกับจิตอาศัยวิญญาณ เหมือนกับวิญญาณอาศัยสังขาร ให้เราเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ตอนนี้บนพื้นดินไม่มีต้นไม้ที่แข็งแกร่งมากพอ ที่จะให้สัตว์ทั้งหลายได้พักพิง ต้นไม้ต้องการดิน ทุกสรรพสิ่งเชื่อมโยงถึงกันและกัน นักเรียนต่างก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า หนูจะเป็นต้นไม้ที่ปลูกบนดิน และให้ร่มเงากับสรรพสิ่งทั้งหลาย เพื่อเชื่อมโยงให้ทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกัน